ทะแดมสวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NAN Insure Special In Law ค่ะ ซึ่งรายการ NAN Insure เนี่ย ก็จะเป็นรายการที่แนนจะพาไปอินชัวร์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนการเงินพื้นฐาน การวางแผนประกัน การวางแผนภาษี และการวางแผนกฎหมายอย่างบูรณาการค่ะ สำหรับคนที่ชอบเนื้อหานะคะ แล้วก็สนใจเนื้อหาประมาณนี้นะคะ แนนก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ที่แนนจะนำมาเสนอในทุกๆ EP เลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เนื้อหาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
พินัยกรรมแบบที่2คือพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ พินัยกรรมแบบนี้สำคัญสาระสำคัญก็คล้ายๆกับพินัยกรรมอย่างแรกเขาเรียกพินัยกรรมแบบแรกคือต้องมีเนื้อมีวันที่ในการเขียน
อือฮึ
มีเนื้อหาว่าจะให้มรดกนั้นตกเป็นของใครบ้างแล้วก็ลงลายมือชื่อของผู้ทำพินัยกรรมนั้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีพยาน
ค่ะ
เพราะว่ามันเขียนเองทั้งฉบับด้วยลายมือตัวเองอยู่แล้วไงให้ใครเขียนให้ไม่ได้นะต้องตัวเองเท่านั้น
อืม
พินัยกรรมแบบนี้เลยไม่จำเป็นต้องมีลายมือชื่อของพยาน คราวนี้ ขอพอสตรงนี้นิดหนึ่งขออยู่ตรงนี้นิดหนึ่งให้เปรียบเทียบระหว่างพินัยกรรมแบบแรกกับแบบที่2ที่เราพูดมา
ค่ะ
จำได้ไหมแบบแรกแบบธรรมดาต้องมีพยาน2คนใช่ไหม
อืม
แล้วพยานเนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับมรดกในพินัยกรรมแบบแรกไม่ได้ถูกไหมเราคุยอย่างนั้น
ถูกต้องค่ะ
พินัยกรรมแบบที่2แบบเขียนเองทั้งฉบับไม่กฎหมายไม่บังคับต้องมีพยาน แต่ถ้าเขาดันไปเขียนมีพยาน ก็ไม่ผิดกฎซะทีเดียวไม่ผิดไอ้เขาเรียกพินัยกรรมนี้ก็มีผลสมบูรณ์ แต่พยานกรณีเนี้ยพยานสามารถเป็นผู้รับมรดกได้นะ เพราะกฎหมายไม่ได้บอกให้ต้องมีพยาน
อืม
ที่ว่าอันนี้เป็นแนวของสังฆพิพากษาศาลฎีกาวางแนวเอาไว้
อ๋อจริงๆมันก็มีข้อโต้แย้งเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบสับสนว่าพยานไม่พยานแล้วพยานมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะคะเนาะโอเค
นะครับ นะ
อืม